สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้ก็มีรถไถรุ่น แอล สี่ห้าศูนย์แปด เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้มีใบดันหน้าแล้วก็ผานบุกเบิกนะครับ ราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท รถเป็นรถไร่นะครับ โดยทั่วไปก็จะเป็นสภาพเดิมๆ สีตัวสีเทาเนี่ยก็จะเป็นสีเดิมครับ จะมีเก็บสีส้มนะครับ ยางหน้าใหม่ ยางหลังเป็นยางติดรถมาครับ สภาพก็ยังโอเคอยู่ เบาะหนังใหม่นะครับ ซุ้มล้อซ้ายขวามีเก็บสีนะครับ พื้นมีเก็บสี คันนี้ก็จะมีเก็บภายนอกนะครับ ระบบการทำงานก็ปกติอยู่แล้ว ท้ายก็จะเดิมๆนะครับ สภาพเดิมๆ เสาโครงหลังคาไม่มีผุครับ สภาพโดยทั่วไปก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ดีครับ ท่อนคลัตช์ก็มีเปลี่ยนตามการใช้งานนะครับ ซีลเซิร์นนี่มีเปลี่ยนแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า สี่สิบห้า เป็นรถที่มีอายุการใช้งานมาพอสมควร คันนี้ราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ เครื่องยนต์ก็ติดง่ายนะครับ ระบบไฮดรอลิกหน้าหลังทำงานปกติ ระบบเกียร์ แปด เกียร์เดินหน้า สี่ เกียร์ถอยหลัง ทำงานปกติทุกเกียร์นะครับ ก็จะมี เกียร์สี่ High เวลาวิ่งนะครับ ก็จะมีเสียงบ้าง ตามปกติของรุ่น แอล สี่สิบห้า นะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ถ้าเกิดคนเคยใช้ รุ่นนี้อยู่แล้วก็ น่าจะทราบดีอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นปกติของมัน น้ำหนักพวงมาลัยซ้ายขวาปกตินะครับ น้ำหนักเวลาเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกก็ปกติครับ คันนี้รถไม่ได้ลงนาน้ำนะครับ เป็นรถไร่ โดยรวมก็ถือว่าโอเคครับคันนี้ ถ้าสนใจก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้ทุกวันนะครับ ที่ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์ เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง ขอบคุณครับ